วะเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่นอนแดงกูหายไปไหนล่ะ โอเคโอเคมาจองสองก็ได้ไปหาหนอนแดงไม่เจอเดี๋ยวค่อยมาหา เข้าแต่กลุ่มคลิปเด้อเฮ้ยกลุ่มคลิปบ่ ขอเข้านำดูขอเข้านำดูไปครับเล่น bet ร้อยไปเลยนะ
牌喽！
เออเอา bet ร้อยก็แล้วกันไป bet ร้อยไปครับ bet ร้อยเอาสักห้าสิบครั้งแล้วกันสตาร์ทไปเลยครับผมขอเป็นเทอร์โบไปด้วยนะครับ scatter มาหน่อยเพื่อนอู้เต็มกราฟครับผมหกร้อยหกสิบบาทครับ แจกโค้ดเท่าไหร่วันนี้แจกโค้ดรางวัลละห้าสิบบาทครับรางวัลละห้าสิบบาทครับตอนนี้ยังตามทุนอยู่เลยนะครับวันนี้ผมมาทุน สองหมื่น นะครับตอนนี้เหลือ หมื่นสองพัน ขาดทุนอยู่ แปดพัน นะครับ เต็มระบบไปรายวายเข้าช่องสี่
三筒
เล่น bet ร้อยเวลาแตกก็แตกหนักนะครับแต่เวลาเสียก็เสียหนักเหมือนกันนะครับ จูราสสิกเหรอจูราสสิกผมว่ามันเกลือนะ เออเออเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้อ่ะได้ได้เฮียปืนโตขอมาก็ต้องจัดไปนะ อืมไม่งั้นเดี๋ยวโดนยิงเอานะเขาบอกว่าเขาปืนโตเอ้ย scatter เขาสามตัว bet ร้อยมา มาว่ะ bet ร้อยแม่งมาว่ะไป อืมมังกรบินมังกรบิน <laughs> แปะมึงบ้า แปะมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงบ้าเปล่า <laughs> จะตะโกนอะไรนักหนาเลยใช่ไหมครับเออมังกรมันบินเฉยๆมังกรมันดีด ขอสักห้าพันนะมาจองเว bet ร้อยเนี่ยเฮ้ยแม่งเอ้ยมึงไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้วมึงเบ้าไปรัวๆเลย ว่าไม่เข้าอ่ะ scatter สองตัวแค่นั้นแหละเอาแล้วมันเกลือแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> อาแปะงงครับตอนนี้ทำไมมันไม่แตกอะไรเลย อย่างน้อยต้องได้ห้าพันนะเว้ย bet ร้อยเนี่ย ไปหายไปไหนนานสวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกเฮียสันนะครับ เดี๋ยวเจอพลตำรวจเอกประยุทธ์จันโอชาพันตำรวจเอก รายวายครับผมเออห้าพันกว่าแล้วยังไม่เกลือครับผมไม่เกลือครับมาจองเบมาสองไม่เกลือนะครับ สามตัวแจกหรือยังยังครับผมยัง อือหือเฮ้ยมาจองเวเอาเรื่องว่ะ อุ้ยนึกว่าจะเกลือซะแล้ว อีกหนึ่ง free game สุดท้ายครับขอเต็มกราฟมากรอบทองแตกไปหน่อยนะเพื่อนกรอบทองแตกแถวสามแถวสอง เฮ้ยหกพันกว่าแล้วแถวกลางมาอีกโอ้โหจบ combo แน่นอนจบ combo แน่นอน หกพันแปดร้อยสิบบาทครับผม เฮ้ยมาแล้วตีทุนคืนมาตีตื้นคืนกลับมาแล้วครับ มาจองเวสองครับผมหก หกพันแปดร้อยสิบบาทนะครับเอาพอแล้วครับผมแตกแล้วเราก็ออกนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับแนะนำเกมนี้เข้ามานะครับ ไปมาจองเวหนึ่งด้วยเอาได้ได้ได้เอามาจองเวหนึ่งนะครับ